ครั้งสุดท้าย
ซื้อบ่แม่น ถือสั่น ผู้ใดมาถือ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
ไม่ได้ไปไหนกันครับ ไอ้บ่
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
สามแปดเก้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามแปดเก้า
เลขรถเฮา รถเก๋ง สามตัว เลขรถเก๋งสามตัวเลย
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งจำนวน
ถือยาก
สองพัน รางวัล เงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาทค่ะ
เด้อปูเด้ อให้ลูกหลานได้เด้อปูเอ้ย
ได้
ได้ยิน
ร้านใดแดง
อืม
สามแปดเก้า
ตรงท้ายมันไปเรียน
จะใช้อุปกรณ์ออก
เตรียม
รวดเลยรวดรวด
รางวัลหลักที่สอง
เตรียมซักแล้วเดี๋ยวนี้
เตรียมตัวห้องเลย
อ่า เอฟ ซี มาเตรียมตัวห้องไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ
ห้องรถห้องที่เจ็ด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ให้บุญบารมีปู่ชีพขาวปู่ตาดลบันดาลให้ออกสิบเจ็ดเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
เออ แล้วสิสร้างก็ได้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
อืม
บ่ให้สร้างก็บ่ได้
หลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
นี่เลขท้ายค่ะ เลขท้ายสามตัว
เจวันยับบอกเด้อไอ้สิเรียนแล้ว
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
<laughs>
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเด้อ
ให้ได้เฮเด้อปูเด้
แปด
อ
สี่เก้า
แปดสี่ก็
แปดสี่เก้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปดสี่เก้า
เอาเลขแม่เฮ็ดได้สี่เก้า เออ
<laughs>
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เอฟ ซี ตั้งจิตภาวนาซอยกันนะครับเด้
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
อให้ตัวเลขปูชีพขาวปูตาเฮาเขาครับ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
มันไม่นั่งเขียว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
สิบเจ็ดสิบเก้า
ทำแล้ว กินทำไม
ค่ะ
คุณเลขกันบอก เรื่องว่าสอง
บอกเลยช่วยเขาเขาเขา ต้องใส่เกลือหน้า
สองสองรู้
เป็นไรค่ะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
สี่
ห้าหกสี่ ห้าหกสี่ฟังอีกครั้งนะคะ
ว่าเรา
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
หกสี่ครับพี่น้อง
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
ถ้าคนมีหกหก
เลข
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้ง
เลข สี่สี่ห้า
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งจำนวนหนึ่งหมื่นรางวัล ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
สาธุเด้อขอปู แม่คู่และสายบุญ ทุกทุกคนให้มีโชคมีหมาครับอ่ะครับตั้งจิตภาวนาซอยกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ตั้งจิตภาวนาซอยแม่คู่เฮาครับให้ เลขคู่ชีพขาวคู่ตาเฮาเขาอ่าให้พ่อแม่พี่น้องครับในที่คุณมีฮ้อนก็ได้ซื้ออยู่ที่กินนะครับเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
น้องอีกว่าเขาอีก
ว่าสิเตรียมเรียน อย่างนี้เนี่ยของเรา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
เด้อปูเด้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สามออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อ
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่หกนะคะว่าที่ร้อยตรีจุฑาแก้วศรีนวล
ปูยิ้มจะตัวเด้อปู
และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนางสาวนงนุชนุตรัตน์ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ซอยกันพี่น้อง
สิบเก้าสิบเก้าสิบเจ็ด เอาตัวมันออกเอาตัวซื้อเลย จะได้เขียวค่ะ เอาไปเรียน
สิบเจ็ดตะปูเด้อสิบเจ็ดตะปูเด้อ
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เอาสิบเจ็ดนี่ละปูว่าสิบเจ็ดกับสิบหกจัดปู
เลขที่ออก
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สี่
สี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดโอ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดอีหลี
สี่เจ็ด
้ยมีเจ็ดอีหลี
โอ้สี่
สี่เจ็ด
สี่
ไหนสี่
ว้
ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้ยว่าอยู่ของ
ามันหนึ่งเจ็ด
รางวัลเลขท้ายสองตัว
เพิ่นเหลือนั่นแหละ
คือบอก
ของ
งวดวันที่
สี่แปด
อาตู
สิบเจ็ด
ปูบอกสี่แปด
เหลือน่ะ
มกราคม
โอ
สี่เจ็ด
พุทธศักราชสองพันห้า
้สี่แปด
น่าจะออกสี่แปด
ร้อยหกสิบหก เลขที่ออก
โอ้ยมันเป็นหนึ่งเจ็ด
สี่เจ็ด
เอา ถ่ายเงินนั่นแม่นกกูใหายว่าหนึ่งสี่เจ็ด
เนี่ย
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสาม
แม่ เอฟซีในกลุ่มบอกให้อยู่
เห็น
ตัวรางวัลเลขท้าย
อย่าลืมหนึ่งสี่เจ็ดนะ
เจ็ด
สองตัว
สี่เอก
มาแล้วเนี่ย
ออกไปครบแล้วนะคะ
มีไปออกเจ็ดหาเนาะ
ต่อไปจะทำการ
ไปออกหาเจ็ด
เตะ
ออกรางวัลที่หนึ่ง
ซื้อสี่แปดเนี่ย
มีหนึ่งรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
ขี่รถมา
ปูมันให้สี่แปดเนาะ
หกล้านบาท และรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสอง
อ
นี่เด้
รางวัลเ
าดีใจมาว่า
นี่เด้
งินรางวัลรางวัล
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเลข
อืม
ละ
เจ็ด
พอ
เห็นเลขเจ็ด
หนึ่งแสนบาทค่ะ
เดเออนั่งบุญรอดนั่งบุญรอดพอเดที่นั่งบุญรอดหนึ่งสี่เจ็ด
แล้วโอ้ เอก
โอ้เขาไม่ใช่บุญรอดตัว
ตามว่าน ไอ้นี่เลยไปเงินหนึ่งสี่เจ็ด
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ดี
ไอ้เมื่อวานมีความเด้อ
เอาตัวนี้เป็นสีฟ้า ได้สี่หกก็ซื้อแล้ว เหลืออีกอย่างนี้ เรียกแม่มาแล้วสี่กับ
มีใต้ดากลูกนะ
เนื่องจากอุปกรณ์หลักที่สาม
ขอโทษ
ค่ะเห็นบอก
หรืออุปกรณ์ออกรางวัลหลักพันนะคะ
เอาอีกแล้ว
มีลูกบอลตกลงมาในที่รองรับจำนวนสองลูก
เฮ้ย หามันหลุดตกมาแล้ว
ปูเอ้ย
ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการขึ้น
ปูปูปูรัดคิวให้แล้ว
เอาเดี๋ยว
พิจารณาค่ะ
เว
ตัวหรือว่า
มา
้ย
ซึ่งท่านประธานกรรมการในวันนี้นะคะ
พิจารณาเนี่ยปู
คือรองรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิ
เอา
ยังบอกว่าแย่
ตรวจบาง
ชาติ
มันเหรอ
นี่แล้วว่าแม่น
จิราวุฒิพงศ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เอออีนางเขียวก็เลยสิมาเปลี่ยนลูก
รถสิบเก้ากับสิบเจ็ด
ใช้ ท่านประธานได้พิจารณาให้ใช้ลูกแรกที่ตกลงมานะคะ
โอ้
สี่แปดแล้วก็แล้วเนาะ
เอ้ยสี่แปดก็ซื้อ เจ็ดแม่น โอ้อีหลีโอ้ของลูกบอกแม่นบ่
เมาให้เขาได้ถือ
แม่นพ่อกับแม่นพ่อ
พ่อเราโทรแล้ว
ค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ได้หมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
ฟังได้เด้อปูเอ้ ย
ท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว จึงกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
เจ็ดเก้าก็บ่แม่นเนาะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูก
เลขแม่เฮ็ดได้สี่กับเก้าแม่นบ่เข้าบ่สี่เข้าอีหลี
และท่านประธาน
เขาแล้ว
ไปไปมักสี่หนึ่งเขาเขาเปลี่ยนกัน
กรรมการจะนำลูกบอลหมายเลขไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกเอาไว้ต่างหากค่ะ และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
สลับเลขให้มันถูก
ไม่ใหญ่ของไม่คู่นี่สี่มาแล้ว ว่าอ่าเราเราหกกับเราเก้ากับสี่
เก้าสี่
มันสี่แปดอีโดดดอกเมื่อกี้ สี่แปดถึง
สี่แปดระยะโดด
ครับตัวเลขคำนวณของแม่คู่ก็ได้มาแล้วครับเนาะอ่าครับแม่คู่เพิ่นวิ่งให้ก็
เลขรถที่ เจ็ดสี่สี่
เอกรถขั้นขาย
คือ
การจำหน่ายสลากผิด
ตัว เจ็ดสี่
เก้า
ราคา
สี่
กับสี่เนาะครับเนาะอ่าก็ได้มีสี่มาครับ
นะคะถือว่าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ของอาตูส่งมาให้เหลือสี่เจ็ดเจ็ดสี่
มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และจะถูกตัดสิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายและยกเลิกลง
พอบ่เอาไหมเมื่อกี้ ว่าถ้าคุยกันเมื่อกี้
ขั้นที่ขายไปล่ะเจ็ดสี่
ทะเบียนผู้ซื้อจองนะคะ เนื่องจากทำผิดหลักเกณฑ์ในการรับสลากไปจำหน่ายค่ะ
คือคือรถได้ต่อย
ปูเด้อ
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติจิรวุฒิพงศ์จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังและนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสาม
ได้แล้วมั้ย
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการ
ไปถือกันที่เสยเนาะนี่เดีย
เรียนก็
สำนัก
มีหยัง
ถือกัน
ตรวจสอบการเงินและบริหาร
มันอันอันถือท้ายมันเด้
เนี่ยคือเลขสองตัวแม่
พัสดุที่หก ว่าที่ร้อยตรีจุฑาแก้วศรีนวล
สี่เจ็ด
ครับอันนี้เป็น
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล
ถ่าย
เลขคำนวณของแม่ครู่ครับวิ่ง
หมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ถ่าย
ให้เก้ากับสี่นะครับอ่ะสี่มาแล้วครับพี่น้อง
กับน้ำน้ำมันเมียไม่ไอ้ซักเก็บเนี่ย
บอจ้ะอันนี้ซื้อน้ำมือ
รถเป็นบัตร
จ้ะ
มันมีให้รุ่นไรแล้วมั้ง
ก็ต้องเบิ่งท้าย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
มันก็ขนาดมันมักดีแล้วเพราะอันเนี้ยมันมันตกไข่นั่นน่ะ
มันแม่หลอด
ได้หมายเลขหนึ่ง
จ้ะลูกได้เอาอันนี้หนึ่ง
สมมุติแม่หลอดมานะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารทรัพยากรบุคคล
สี่นี่เดี๋ยวหนึ่งสี่ อันนั้นเรียกอัน อันอันเนี้ยเพิ่นบอกเพิ่นบอก เพิ่นย่างสี่เจ็ด
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนางสาวนงนุชนุตรัตน์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ไม่กว่า ของอาไปเนี่ย นี่เดี๋ยวเขาไปเนี่ยเขาว่าสิเอา แต่ไม่ได้เอาเขาเอาลูกกา เอาเจ็ดสาม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมา
ปูว่าจะดีเจ็ดจี
จี้จี้นะ
ใหม่
เจ็ดจี
ได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นเป็นผู้แทนสื่อมวลชน
เจ็ดสี่เนี่ยกลัวสิว่านั่นน่ะ ผู้โกน
เจ็ดจี
ผู้ประกาศข่าวฝ่ายบรรณาธิการไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนายพีรวัฒน์อัธนาคจะเป็น
ว่านี่ก็โกนได้เจ็ดสี่
อ่าครับเอฟ
ผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ซีก็ลุ้นไปนำกันนะครับเนาะสาธุสาธุเด้อปูเด้อให้ได้ อ่ะจัดไปครับพี่น้อง
ว่าจากบนพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้ยก็ปุ้ยจับมันอยู่จับมันอยู่มันก็บ่อยู่แล้ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติรองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจพันตำรวจเอกศักรินทร์ตันติพันธรักษ์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ว่าแม่ ผู้ว่าแม่โกน
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
เป็นได้อยู่ บ่บ่มีเจ้า
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขสี่
ปกติออกแล้วเด้
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
แม่นบ่
บ่ปกติมันออกแล้ว
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวง
แม่นอยู่มัน
เรียก
มหาดไทยผู้อำนวยการส่วนงานนิติ
สี่สี่ใหม่
กันนี่เด้เพิ่นเฮ็ด
การสำนักงานสอบสวนและนิติการนายธนันบุญเพชรประภัยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล
บ่ได้ หรือว่าเปลี่ยนเลือดอยู่
หรือว่า
หมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ สำหรับกรรมการท่านสุดท้ายค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขหกกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนายศรัทธาอินพรหมจะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
อันนี้ออกเมื่อวานนี่เต็มเต็ม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นทิปของคุณแม่หลอดเมื่อวานนี้เนาะค่ะ
เมื่อกรรมการ
อันออกเมื่อวานเต็มเต็ม
ค่ะ
ออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบ
ให้แม่หลอดดิ
ค่ะติ๊บ
เออแม่
แล้ว
แม่รอดค่ะ
เราออกไม่หลอดบอก
แม่หลอดเรา
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิด
ใบเท่าไหร่แม่หลอด
เจ็ดสี่
ฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลข
ใบยี่สิบ
ถ้าใบยี่สิบ
ไว้ภายในเพื่อแสดงให้ท่านผู้ชมได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่ะมาลุ้นพร้อมๆกันเนาะ
เลขที่ออก
เอฟ ซีเด้อครับ แปด หนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งเก้า
เฮ้ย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 ได้หนึ่ง
รอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอดแล้ว
เฮ้ยรอดตายแล้วรอดตายแล้ว
รอดแล้วไปลูกหลานครับ
หนึ่งเก้ามาจนได้ ภาษาที่ภาษาที่ โอ้ยภาษาที่เท่าไหร่กันเนาะ โอ้ยพี่น้องไอ้เขาเต็มเต็มครับสิบเก้า
ดีใจนะ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องเป็นไง
เขาเต็มเต็มนะครับเนี่ย เขาเต็มเต็ม
โอ้
โอ้ย
บ่บ่ จะได้ยินบ่ว่า
บ้านหนึ่งศูนย์ก็มี
พอขึ้นไปทางกระดาษละวันเนื้อเก้า
โอ้ สุดยอดสุดยอดเออ
เป็นแต่สวรรค์ครับพี่น้อง
แม่ไปไปไปนั่งอยู่เงินบ่มี
มาเสียเอ็ดแค่ตอนแม่มามาว่าที่ให้สิบเก้า
ออกยี่นี่พี่น้องเป็นใจครับพี่น้อง
กินกล้วยไปกินกล้วย
หนูหนูซื้อกล้วยมากินได้มาเคลื่อนนี่
พี่น้องโอ
อัน กูว่ากล้วยเน่าหนูเลือกเก่าหนึ่ง
้
เบิ่งเบิ่ง
ค่ะ
ได้คักว่าว่า
ไปเขียนไว้นี่มึง มา
เต็มเต็ม
แสนแตก
น้องมีเงินหน่อย
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
น้องถือร้อยคุณร้อยหาหนึ่งเก้าตรงตรงๆเลย
สาธุสาธุพี่น้องเอฟ ซี ครับผม
อ๋อหนึ่งเก่าเต็มเต็มเลยป้าแน่นอนแล้วนะ
ดู มึงดู
บ่มีให้
เติมเงินไปต่าง
ถือว่าด้วย
ถือสามตัวตรงตรงๆได้ค่ะ
ประเทศนะสัน ป้าได้
อ
อ๋อ
ได้
่าสามตัวครับ
นี่ มีร้อยเดียวได้ซื้อได้ซื้อลงทุนสองร้อยนี่ร้อยคุณร้อย
เออ
คุณนักแก่
ได้ปลดหนี้ดีใจแล้วไข่แล้ว
ได้หลายกันได้
ค่ะ
ได้แสนกว่า
ค่ะ
ป้า
แสนแตกแสนแตก
ได้สามตัวตรง
ป้าดีใจ
สามตัวตรง
ได้ปลดหนี้แล้วบักละ ตาธุสาธุ
บอกว่าอย่ากลับอย่ากลับ
นั่นละมาล่ำให้ปัวเบีย
มันได้หลายกันเลย
จนไข่
สาสายา
บ่เคยถึงเลขสามตัวเลย
สายายังก่อน
ได้คักได้เนี่ย
ค่ะ
โอ้ยดีใจ
นั่งไล่ปูเนาะค่ะนั่งไล่ปูค่ะ
เลขแม่ครูเข้าทั้งสี่ทั้งเก้า
สาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุโอ
พูดกันเน้
ค่ะ
้
นครับคือยังเนาะ
ได้เฮ็ดบานเนี่ยแดนนรกของแท้เลย
ค่ะ
เราโทรหาสร้างเสจำไว้ที่เก่าอ่ะ
ครับก็จะมีช่วง ได้อยู่จ้าแต่ใจ สี่ศูนย์ดีใจน้ำด้วยจ้าอ้าวครับผม ครับอ่าหมู่บ้าน เอฟ ซี ท่านใดติดตามคลิปเนาะครับให้ผู้ให้มาตลอด
ค่ะหนึ่งเก้าเนาะ
ครับเนื่องเก้าแม่นแท้ปูตาโทรหาสร้างเสยมือเช้านี้
ค่ะ
ครับปูบอกว่าให้สร้างเสย สร้างแดนนรกสวรรค์โอถือว่าอันขุมนรก
ค่ะ
ครับสิบเก้าขุมแล้วกะมือว่าน ครับคุณพ่อสาธิต ครับกะมาแห่ผาปาครับปูตากะให้
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้าตัวเดียวโคโลพี่น้องมันมีตัวไหนครับ
ค่ะ
แม่พูดแม่พูดได้ละ
เออครับแม่ครู่เพิ่นมีบุญมีวาสนาหลายครับเพิ่นได้ก็ดีใจน้ำเพิ่น
ค่ะ
ครับบุญวาสนาเฮามีซ้ำใดเอาซ้ำนั้น
แม่นค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของเฮาครับ
บ่เคยถึงเลขหาสามตัวได้ค่ะ
เอ้า
แต่บ่เคยถึงเลขสามตัว
พระเอกไล่ก็ได้ที
เลขสามตัวตัวห้าหนึ่งเก้าร้อยคูณร้อย
โอ้ ได้ลอตเตอรี่ครับได้ลอตเตอรี่ได้สลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
ครับมานี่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 ดูมานี่ดูอาหน้าตาคนถือสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ประมาณแสนอยู่ครับ
ประมาณ เกือบแสน
ถือสลากกินแบ่งรัฐบาล
เวียนเกือบแสน
อ่ะมาทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ยเห็นสด
โอ้ ยอย่าพาสัมภาษณ์แล้วตื่นเต้น
เห็นสดเห็นสดมามามาโอ้
พอมีแนวอ่างเพื่อน
ได้รวมแล้วหนึ่งเก้าได้ประมาณหลายคนแล้วครับ
เกือบแสน
เกือบแสน ครับอ่านี่ก็เป็น
บารมีปัว
ครับบารมีปูครับ
ค่ะ
ได้มาล่ำม่านนั่น
โอ้ปูว่าจะให้ก็ให้อีหลี
แมน
อ่ะดีใจน้ำเด้อครับเด้อครับ
บ่เคยถือบ่เคยถือหลายปานนี้จักเทื่อเดี๋ยวนี้
ครับโอ้ดีใจครับว่าครับ
ดีใจแฮะ
อ่ามาเฮ็ดกับปู
จนน้ำตาย้อย
ครับบ่เคยบ่เคยได้จักเทื่อ
บ่เคยได้บ่เคยได้บ่ได้หลายปานนี้นะบ่เคยได้หลายปานนี้
โอ้ดีใจดีใจน้ำอายน้ำไส้เลยครับเด้อ
ค่ะ
ครับเอาฝากติดตามครับพระเอกมิวสิก
ค่ะ
ครับแม่ห้างมักเมาครับมื้อนี้ก็ไปทายเบิดมือเมื่อวานก็ไปทายเบิดมือครับนี่ก็เป็นพระเอกมิวสิกได้โชคได้หมานครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ให้ค่าไปร่วมใช้กวางเพียง
ค่ะ
ครับอินนี่เลยครับ
ค่ะ
ครับพระเอกเรื่องนี้ครับ
ค่ะหัวแตกพร้อมค่ะ <laughs> ค่ะ
หัวแตกความเลยพี่น้องเด้อรอติดตามครับก็มีหลายท่านก็มีแตงโมมีนาคน้อยมีอาขายเงียนมียิ้มมีหมอลำต้อยแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
อ่าน้องเต้ครับอ่ารอติดตามนะครับเด้อว่าสิอินซ้ำใดครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสมีนะครับ
อ่า ครับผมโอ้ยโศกๆมันๆเงินเสียแตกกันได้เนาะเอ้ยหมอลำไล่ครับหมอลำไล่
ค่ะค่ะ
ครับโอ้ดีใจนะครับอ่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับแอดยิมกับขวาซ้ำนี่แหละครับดีใจหลายคือกันแต่ว่าบ่ถือหลายนะครับกับพ่อได้อยู่ได้กินครับเพราะว่าแอดกับประกาศลงทุนหลายกันเพราะว่าบ่มาหลายงวดแล้วครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวกสวกมันมันเข่าเต็มเต็มแบบไม่ได้กลับเลย
ค่ะ
ป้าเป็นแต่สะอ่อน
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งสองกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ